กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ วันนี้เราก็จะมาเล่น Minecraft มินิเกมกันอีกเช่นเคยอยู่กับ Minecraft Minecraft อะไร ฮักเกอร์เกมมั้ง อะไรวะ ก็อยู่กับเราที่ i Channel กันอีกเช่นเคยหรือบริษัท S อะไรวะ นั่นแหละ อันนี้ก็เป็นมาอีกแล้ววันนี้ เดี๋ยว เราก็ กับคนเก่าเจ้าเดิมแพ้ตลอดกาลไม่และนานเถิดสาดู ตอนนี้เราก็อยู่ในบ้านหรือในห้องเราก็อยู่ในนี้ นี่อยู่นี่ อยู่นี่กันเลยทีเดียวเชียวนะอยู่ในบ้านของเราในห้องสิ เรียกว่าบ้านนี่มาเล่นกันเลย เดี๋ยว แป๊บนึง โอเคมา เดี๋ยวเรามาเล่น นี่ก็มี แย่งกล่องเหรอ หวัดดี หวัดดีจ้ะหวัดดี หวัดดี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 อ๋อเซิร์ฟนี้เคยเล่นอยู่ โอ้ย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 1 นาที 30 วิจะ เริ่ม คนก็รีบเข้ามากันหรือออกวะ น่าจะเข้านะเข้า ไหนจะมาอันนี้993เราชื่อว่า เดี๋ยวลองพิมพ์อะไรบางอย่าง พิมพ์ว่า1 2 3 4 5 6 7 9 10 5ชิ้น เรา997อันนี้998 1 999 อะไรวะ ด้วยอยาก อะไรจะมา เร็วดิเร็วดิ Where is yes yeah เราจะไปเข้าหลุมอุโมงค์ถ้ำในนั้นเลย ไปกันเลย ไปกันเลยห้าม ใครห้ามตามเรามานะไอ้นั่นก็เออได้แม่งกูฆ่าเลย ไปเลย เราไม่ เราจะไม่ไป ตรงที่มันไป กันเนาะเอ้ยเอ้ยเฮ้ยมองไม่เห็นน่าจะมีกล่องอยู่ตรงนี้ แต่ทำไมตูมองไม่เห็นเลย เดี๋ยว กูไม่เฮ้ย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 ไปไงอ๋อลืมหันไปหมดแม่งตีกันได้แล้วตายกู หากล่องไม่เจอแล้วนะ มาทางนี้ดิ โอ้โหคิวตัวนึงก็ยังดี แม่งกล่องไม่มีนะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะโอ้โหหา นั่นไงกล่องฉันต้องไปเอาให้ได้ ตัวอะไรตีฉัน ฉันต้องไปเอา นี่คือความพยายาม แล้วเราต้องขึ้นไปทางไหนล่ะ มันได้ไหม ไปทางนี้ก็ ไม่ใช่อีกเอา แล้วมึงจะให้กูไปทางไหนวะ มองไม่เห็นบักบักแลกแลกแลกแต่ หากล่องไม่เจอ ก็ หาเกมกับ เล่นกับเบสบอลอีกดีกว่าไหม มาเล่นเบสบอลกันหรือสกายวอล เบสบอลแล้วกันเบสบอล เล่นสกายวอลสกาย เบสบอลเบสบอลเข้ามา เจอเลือกแหละ เข้ามาเลย อะเจอ โอ้ย อ้าวไม่มีที่ห้องว่าง งั้นเราก็จะมาเล่น Skywars Skywars ไหนอ่ะ จึ๊บมาอยู่ตรงนี้ เริ่มพอดี โอ้ด่านนี้นี่เองเดี๋ยวฟาร์มอาหารเนี่ย ก็น่าจะได้อยู่ ได้แล้ว เดี๋ยวปรับเป็นเหมือนเดิมดีกว่าไหม วิน10ไม่ต้องละ โอ้ยคำว่า น่าจะเป็นไม่ใช่ตรงนี้นะ ตรงไหนวะ เอาลืมแล้ว สวยแล้วกู โอเค เหมือนเดิมละ มา โอเค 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 ของดีอยู่ มีแล้วนี่หว่าใส่นี่ จะดีอะไรปานนี้ โอเค อาวุธ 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 เอา โอ้ย เดี๋ยวไปเอากล่องอีกกล่อง ข้างหลังตรงบันไดมันแอบอยู่นี่ โอ้โห ของดีมีแหง มาแล้ว <coughs> กอดเต็มแล้วครับ กอดเต็มแล้วครับผม มาแล้ว โอเค เดี๋ยวเราต่อไป ตรง กลางเลยก็แล้วกัน ก็ ไปทางนี้ใช่ไหม ได้ เอ้ยเหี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 ้ยโอ้โหดาบเพชร ดาบเพชรดาบเพชรของจริงหลอนได้เลย ของจริงหลอนได้เลยได้เลยโอเค ชนะ ชนะอย่างง่ายดายไม่ มันจะไม่กากจริงๆอันนี้เรื่องจริงไม่ได้พูดเล่น เมื่อกี้มันมาทางน้องหล่อได้ ได้นะ เดี๋ยว ตรงนี้ อ๋อ ตรงนี้ มาดิ เพื่อนมาดิ เฮ้ย เฮ้ยมาสไลด์ต่อ โอ้โหปิดด้วยไม่มี pickaxe ด้วยสิ ไม่เป็นไร ไม่ กากของมึง ไปกลางก็ได้วะไม่งง ไม่ได้ อย่ามาซอยละ เสียวอะแมว มาเหรอ มึงมาเหรอ มาเหรอมาเหรอมาเหรอไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแลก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  ปุ๊บปุ๊บปุ๊บคิวตัวนี้ก็ได้แล้วนะนะ โอ้โหโอ้โหตาย เย่ จะดีอะไรป่านนี้ เก็บของ เดี๋ยวเราขาดอะไรไหม ขาดหมวกเพชรก็น่าจะครบเครื่องแล้วโอ้โหใครมาดอกไม้ ขอเก็บไว้ กี่นาทีแล้วเนี่ย9แล้วเร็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 วเล่นตอนนี้จบ ก็น่าจะ ทีเดียวเชียวนะ โอเค เฮ้ย ตกใจ งั้นเดี๋ยวเราไปฐาน แต่ละคนไปก่อนก็แล้วกัน น่าจะมีคนต่อไปกลางแล้ว ก็เลยทีเดียวเชียว มีหมวกให้ฉันบ้างไหม เอา บางสิบาง หาไม่เจอ ไม่มีซะด้วยอ่ะแล้วอีกคนนึงมันหายไปไหน เฮ้ย เราต้องหาให้เจอนะ อาเจอพี่น่ากลัว เอ้ย เดี๋ยวเราไปกลางอย่างรวดเร็วกันเลยเนี่ยเราเลือดรวดเร็ว เดี๋ยวนี่ไม่ใช่คอม ติดคอมแหละเอ้ยไม่ใช่โน้ตบุ๊กเล่นแต่โน้ตบุ๊ก เล่นโทรศัพท์บ้างจะเป็นไร บอก อีกคนหนึ่งอยู่ซ้าย กระโดดฆ่าตัวตายเลยก็ดีนะเพื่อน โอ้โห น้อง เกือบตก ใจ โอ้ยถ้าตกไปนี่คงจะร้องไห้น่าดู คนดังบ้าอะไร โอเค โอเคหมวกจ้าไม่มีสิ ตอบรับ ไอ้มัวชั่วโมงได้แล้ว โอเคถึงว่าดีถือว่าดีถือว่า เอ้า ว้าว beautiful โอ้โหมันอยู่นั่นนี่เองโอ้โห เฮ้ยไปดีกว่า ไปฆ่ามันดีกว่าหลอกสองคนใช่ไหม สองคนนะดิ โอ้สองคนนะดีแล้ว ขี้เกียจเก็บโอ้โห เราไปฆ่ามันกันเลย ไม่ใช่โดนตกนะไม่เอา นั่นไงมันจะมาฆ่าตูแล้ว มาดิเพื่อน โอ้โห เรื่องสกอยวอนฉันเก่งอยู่นะ เก่งบ้าเลย PVP ก็ มันตีมั่ว ในโทรศัพท์เก่งในโน้ตบุ๊กไม่เก่ง เอาชนะแล้วเย้ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายสวัสดีจ้า ชนะแล้ว